สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้านะคะ ประจำวันที่ 6 กับวันที่ 7 ธันวาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ VIP ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 51 52เด้อ53 56 58 59 80 81 82 83 85 86 89 582 693 526 698 นะ จับคู่ก็5885 5665 5995 9889 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์0กับ3 8กับ1 0 0 0 1 0 2 0 3 0 5 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 8 1 3 0 1 1 8 8 1 3 6 8 3 แล้วก็850 จับคู่ก็0 3 3 0 0 1 1 0 0 8 8 0 เนาะ3883 ทั้งสองแนวทาง8มาเหมือนกันเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ นี่8มาทั้งสองแนวทาง โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ